ครับวันนี้นะครับคลาสของเราคือช็อกโกแลตพลาสติกนะครับจะสอนการปั้น ปั้นการ์ตูนปั้นหน้าคนแล้วก็ทำ หน้าต่างๆนะครับเป็นการ์ตูน ส่วนผสมของเราจะหลักๆก็จะมีช็อกโกแลตนะครับช็อกโกแลตทั้งที่เป็นสูตรที่เราจะให้ทุกคนง่ายๆครับนี่เก็บไว้พลาสติกสำหรับการทำนะครับการทำหน้าการท่าทางต่างๆต้องมีตรงนี้คัตเตอร์สำหรับ cut เป็นรูปร่างเป็นผมนะครับโอเคครับเราเริ่มกันเลย
ค่ะวันนี้มาเรียนปั้นตัวการ์ตูนจากช็อกโกแลตนะคะ วันนี้เชฟสอนให้ปั้นเป็นรูปหน้าคนด้วยนะคะ สนุกมากๆเลย แล้วก็ได้ไอเดียสำหรับเอาไปทำเป็นของขวัญให้ใคร หรือว่าจะไปตกแต่งหน้าเค้กก็ได้นะคะ เก๋มากๆเลยค่ะ นี่มีโบด้วย